เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
กราบ กราบมา
วันนี้ก็อยู่กันในพิกกี้เนาะ
อ้าวผมออกว่ะ อะไรวะ
เออ
เข้าดิเข้าดิ
โอเคนะครับ
ออกก่อน
ก็ ในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออโอเคนะ เสียงแม่งอย่างดังเลย
ผมแรง
ถ่ายอยู่
ฮะ
ถ่ายอยู่ โอเค
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผมก็
เล่นพิกกี้บุ๊กทู
ครับผม ก็เล่น
พิกกี้บุ๊กทูพิกกี้บุ๊กทู
ยิบทู
บุ๊กเอ้ยไม่ใช่บุ๊กทูบุ๊กหนึ่ง
เออบุ๊กหนึ่งครับ
อ่ะ
เสียงเสียงมันดังเหรอ
วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ วี พี นะครับ ก็
แล้วปิดเพียงเพลง ในเกมไปดิ
เซิร์ฟเซิร์ฟห้าแล้วกัน chapter ห้า bot
ตอนนี้
เลือกคนที่เป็นพิกกี้ไม่เอาอ่ะ
ทุกคนจะได้ยินเพลงเดียวดายของเรา เอาด่านไหนดิ
โอ้ปิดเสียงดิแม่งเสียงเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์
ไหนไหนอะ
เสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์
เล่นด่านไหนเล่นด่านไหน ด่านไหนฮะ
ห้า ห้า
ไหนวะ ห้าเนี่ยนะ โอเคครับ จัดไป จัดไป
บอดบอด
ตอนนี้ บอดเหรอ บอดไหนโอเค
สีฟ้าสีฟ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สอง อะไร ฉันจะบอก หรือยัง
ไป
โอเค
โอเคพร้อม
พร้อม
ไป
ไม่เล่นเกมติดเชื้อวะ ติดเชื้อ
ไม่เอา
โอ้ติดเชื้อ
เดี๋ยวแม่งโดนฆ่า
ไม่ ใครวะ
ฉันชื่อว่ามิสเตอร์บีและนายก็ต้อง ไปช่วยเพื่อนฉันที่โรงเรียน โอเค
เออ
ฉันฉันน่าจะฉันน่าจะ ฉันน่าจะชอบ
ใครเป็นวะ
ไม่บอดไง
เฮ้ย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 พี่เป็นหนีได้ไงวะ
มา อ่ะ
พี่เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น
ใครเป็นวะ
อ่ะ
พี่อยู่ข้างผมเหรอ
แสง แสงมันน้อยขอปรับแสงแป๊บ อ้าว
กองไหล
โอเค ยังไงวะ
ได้เวลาฉันขาเจอ เด้อ
ทุกคนมัน มันติดลิขสิทธิ์อะทุกคน
เฮ้ยข้างบนไม่เจอพิกกี้เลยอ่ะ
มึงระวังคิกกี้มึงระวังคิตตี้เอ้ย พิกกี้
เฮ้ยกูเจอพิกกี้
ตีหัวนะเว้ย
กูเจอพิกกี้
มึงรอดิ
เฮ้ยเฮ้ เฮ้ยมันตามผมมันตามผมพี่มันตามผม
ตายยัง
มันตามผมมันยังยังไม่ตายยังไม่ตายพี่พี่พี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไป
มันตามผม
พี่ขึ้นมาข้างบน
ผมอยู่ตรงบันไดขึ้นมาแล้วอ่ะ
ฮะ
มันมันจะรอผม
โอ้ยเราจะมาทำไมล่ะเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วคนละที่เลยเยอะ
นี่ไงกุญแจฟ้า
พี่กูเจอพิกกี้พี่เจอพิกกี้ จะตาย
ไอ้เหี้ย แล้วกูอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียวไปเลย
เอา
เล่นเกมอื่นแม่งเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เออ เล่นเกมอะไรดี
เว้ยเออเล่นเกมอะไรวะ
ติดเชื้อเดียว ติดเชื้อติดเชื้อนะครับติดเชื้อ เดี๋ยวผมขอออก
ไม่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 เล่นแบบเล่นแบบอะไรก็ได้
ผมว่าผมจะเล่นเกมติดเชื้อ นะครับไม่ติดเชื้อเครื่องบินนะครับ
เออเล่นเกมเครื่องบินดีกว่า
เออนะครับเครื่องบิน
กูเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ แม่งหลุด
เออเล่นเครื่องบินนะครับเครื่องบินนะครับเครื่องบิน
แม่งกูรีวิวไปเมื่อกี้แม่งหลุดไอ้เหี้ย หน้าด้านมาก
เฮ้ยฟังเพลงอยู่ไม่รู้ไม่รู้ไง เออ ไปฟังกันได้เลยรวมเพลงฮิตสับของสไปซ์นะครับ มันจะมีหกเพลงนะครับมันจะมีเพลงเดียวดายอันแรก
มึงขายเก่งเนาะ
ปิก้าปิก้าอันที่สองผมเจอสาวสามนะครับเพชรเมโตสี่ครับและห้าอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัว U เนาะ Z แล้วก็ เป็นตัว E เหมือนตัว E ครับมัน
แม่งรีวิวเก่งนะมึงอะ
มันมีขีดแล้วก็จุดๆนะครับแล้วก็อันที่หกมันจะเป็น เล่าเรื่องผีนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเล่นเกมอันนี้ให้ดูเลยนะครับก็
โอเคเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ
ผมเปิดเพลงเกียนเกียนมา
ครับ ครับเปิดเพลงเกรียนๆหน่อยแต่แต่ตอนนี้ผมจะผมจะมาเล่นให้ดูนะครับนี่ครับเราออกมามันก็จะบั๊กหน่อยนะครับมันจะเป็นนี่ครับเราออกมาเราก็เข้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับมัน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับตังผมก็มีแสน
เฮ้ยมินเดี๋ยวกูบินไปหานะ
เออผมก็มีเครื่องบินนะครับ
มึงอยู่สีอะไร
ผมอยู่สีแดงครับ
สีแดงเหรออยู่สีฟ้า
นี่ครับเดี๋ยว นี่ นี่ครับเดี๋ยวผม ที่ที่ที่เปิดเพลงก็ด้วยนะ เออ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  เออครับ
เสียงโคตรดัง
มีเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย นี่เป็นเพลงที่ เป็นเพลงนี้เกรียนมากครับ
เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ หลุดแล้วมันก็เปิดเพลงฟังแล้วมันก็หลุด
เดี๋ยวข้ามโฆษณาก่อนนะครับนี่ครับเพลงนี้ โดนฟังนะครับ
โอ้ ลงไป เห็นแล้วเมน
เนี่ย ฟังไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม
โอ้
มันจะเกรียนเนี่ย
ย
เนี่ย เนี่ยยอมโคตรเกรียนเลยอ่ะ
โอเคลงมาแล้วทำไมมันมีเสียง เออลงมาเกือบ
ยอมมีเสียงยังไงอ่ะครับ
ไม่เกือบแตกแต่ไม่นะ
เนี่ย
มินปิดประตูเปิดประตูดิ เปิดประตูดิมาแล้วเนี่ย
แสบ เฮ้ย
เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นเสียงอย่างเนี้ยแล้วคืออะไรรู้ไหม
เพลงนี้โคตรคนตีนเลยปิดดิปิดดิปิดดิ
ไม่ปิด
เฮ้ยตีบ้านเออขอบใจ เฮ้ยนั่งดินั่งดิเฮ้ยนั่งนั่งนั่ง
ทำไมมึงแหลกอะมิน
เหล็กอะไร
เมื่อกี้เห็นมึงแหลกเลย
ชูมาชูมาตีให้แตก
ตัง ตัง
หมื่นครับรอครับรอครับ
ขโมยตัง
เฮ้ย
<laughs> กูขโมยตัง ตู้ ว่าว่าตัวมีงงงงงง เฮ้ยพี่เกิดกับกงกงกงเออไม่ได้ไม่ได้ตู้บอกแฟนมึงมาวิทยูแฟนแฟนมึงไม่ตู้ บอกแฟนมึงปิกาจู ว่าพอพี่งงงงงง
ป้าปาก็งงง
เห็นไหมผมบอกแล้วผมชอบเพลงพิกัดจริงๆนะ
เนี่ยครับสองหมื่นละ
ไม่เชื่อก็ไปดูที่ คิว แอนด์ เอ ได้เลยมีคนถามว่าชอบเพลงอะไรด้วย
เฮ้ยจะ เฮ้ย ใครจะให้เปิดเพลงก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์เลยนะ
ไม่ตู้บอกแบบมึงมาไม่ตู้
ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปคุยกันมึงจะตู้ อะไรมึงจะตู้
มึงจะทำอะไรไม่เก่าเลยเฮ้ยรอบ สูงกว่าเอาบ้าเอาบ้าสูงกว่าเอาบ้า มึงลอกกูไม่เอาเงินนี่หว่า
ก็มึงมาเองอ่ะ
เฮ้ยหลบดิ
ไม่หลบทำไม
จะถีบแม่งเลย อ่าถือปืนเหมือนเก่าอ่ะ เฮ้ยถือปืนเหมือนเก่าอ่ะ
กูไม่มีปืน กูมีแต่ตุ๊กตา เนี่ย
ถือมาเหมือนเก่า
แม่งโดนแมลงกัดไปก่อน
ไม่ค่อยชอบเพลงนี้หรอกพี่ ต้องร้องโคตรเร็วเลย
ไม่รู้ว่าถ้าผู้ชมในช่องมึงแกจะรู้หรือเปล่า โอ้ย
มึงตายแน่ ลองลองดูลองดู
ไม่
อ้าวมึงจะได้กลับบ้านไง
รู้ ฮะ
จะได้กลับบ้านไง
ไม่
โย่ผมเจอสาว สาวอนาช่วยสเต็ก
ไป มานี่
ไม่ไปอ่ะ
ทำไม อ้าว วาร์ป
เอาวับหายเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูจะวาร์ปอีกรอบหนึ่งอืมกูวาร์ปแล้ว
ไปดูผมขับเครื่องบินได้
กูวาร์ปแล้ว
ผมขับเครื่องบินให้ดู
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
นี่ก็
สวัสดีครับ
เนี่ย